เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคต่อมาข้อสุดท้ายครับข้อ 9 เขาบอกว่า ป้าป้อมขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนื่องจากมีลูกค้ามาอุดหนุนจำนวนมากและเพื่อให้ตัวปากหม้อเนี่ยมีขนาดใหญ่จุใจแก่ลูกค้ามากที่สุดป้าป้อมจึงขอให้อาแปะจากร้านช่างเชื่อมทำหม้อต้มปากหม้อเนี่ยใบพิเศษขึ้นมา โดยให้หม้อต้มเนี่ยมีรัศมี30เซนติเมตร หม้อต้มมีรัศมี30เซนนะจ๊ะ แล้วก็มีช่องสำหรับตัวปากหม้อ3ช่องที่ขนาดเท่ากันห่างจากขอบหม้อ2เมตรนะครับขอโทษ2เซนติเมตรและระยะห่างระหว่างช่องก็2เซนติเมตรเหมือนกัน ปรากฏว่าอาแปะไม่สามารถทำได้แล้วก็ บอกว่าคาดคะเนรัศมีของช่องสำหรับทำตัวปากหม้อทั้ง3ไม่ถูกนะ เขาบอกว่าเขามีลูกสาวหลานสาวนะชื่อข้าวปุ้นนะทราบเรื่องเข้าจึงรับอาสาคำนวณหารัศมีอ่ะมาเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนพล็อตหนังเลยนะจ๊ะก็ เขาบอกว่าเขาจะหารัศมีให้อ่ะก็คือเอาเป็นว่าเขาบอกว่า จุด O เนี่ยจุด O ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและเป็นจุดเซนทรอยด์ของ ABC สามเหลี่ยมมันเนี่ย ABC ใช่ไหม อ่ะทีนี้เขาบอกว่าให้หาอะไรจงหารัศมี ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะจ๊ะ หารัศมี กี่เซนติเมตรตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งโอเค อ่ะคือเดี๋ยวพี่จะซูมอะไรให้ดูก่อนนะ อ่ะ ดูที่ไอ้เจ้าวงกลมอันนี้เลย นะครับ สิ่งที่เราจะทำเป็นอย่างแรกนะ <laughs> คือจากจุด O เนี่ยลากลงมา อันนี้อาจจะหัวใหญ่ไปหน่อย อ่ะ เนี่ยเราจะลากลงมาตั้งฉากแล้วเห็นไหมตรงนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ซึ่งมัน2เซนมันก็จะแบบแบ่งเป็น1กับ1อะไรอย่างเงี้ยพอมองออกไหมเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น1กับ1แล้วก็เนี่ยค่อยๆลากมาตรงเนี้ย มันก็ได้สามเหลี่ยมรูปหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้พี่ก็จะบอกว่า เนี่ยระยะตรงนี้คือ r บวก1นะโอเคไหม เพราะว่านี่ไงจากตรงนี้ไปถึงเนี่ยคือ r ถูกไหม อ่ะนี่นะจากนี่ไปถึงนี่คือ r แล้วก็ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ1ใช่ไหมเพราะแบ่งครึ่งเท่ากันสองฝั่ง มันเป็นจุดเซนทรอยด์ไง ทีนี้พี่ก็บอกว่า เจ้าเนี่ย ระยะทางมันเท่ากันเลย A B C เนี่ยระยะมันเท่ากันเลยเพราะว่านี่ไง อันนี้ก็ r อันนี้ก็2อันนี้ก็ r อันนี้ก็ r อันนี้ก็2อันนี้ก็ r อันนี้ก็ r อันนี้ก็2อันนี้ก็ r แสดงว่ามันเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรด้านเท่าใช่ไหม นี่ไงอันนี้60องศาอันนี้60องศา อันนี้ก็60องศา แสดงว่าแบ่งออกมามันก็เหลือแค่30พี่ก็บอกว่าอ่ะพี่รู้แล้วว่าอันนี้30องศา เห็นไหมตอนนี้พี่ได้สามเหลี่ยมหนึ่งแล้วนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่จะ ลากขยายออกมาข้างนอกให้มา โอ้โห เดี๋ยว อ่ะ ไม่เคยจะพอดีเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ O อันนี้พี่ให้เป็นจุด D แล้วกันนะเมื่อกี้อ่ะเป็นจุด D แล้วก็เป็นจุด C อันนี้คือ30องศา อันนี้ยาว1บวก R นะครับ ดังนั้นพี่ก็บอกว่า อยากหาระยะไหนเราอยากหา OC เพราะนี่ไง ดูนะให้ดูอีกรอบ ถ้าเราได้ OC เราบวกตรงนี้ คือ R แล้วตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ คือ2เซน เราก็จะได้30เซนติเมตรคือรัศมีจากจุด O พอดีดังนั้นเราต้องการหา OC เก็ตมา พี่ก็บอกว่าอยากได้ OC นี่ไง เรารู้ด้านหนึ่งคือด้าน DC ใช่ไหมพี่ก็บอกว่า cos อ้าวเล็กไป cos 30คือชิดฉากก็คือ1บวก r ส่วนด้วย OC นี่นะ ชิด แล้วก็ฉาก อ่ะ ดังนั้นพี่บอกว่า cos 30เนี่ยก็คือรูท3ส่วน2เท่ากับ1บวก r ส่วนด้วย OC พี่ก็จะให้ OC เนี่ยมีค่าอยู่ที่1บวก r ส่วนด้วยรูท3ส่วน2หรือว่า2บวก 2r คืออันนี้พี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะเก็ตไหม2ส่วนรูท3คูณ1บวก r พี่จะได้ OC ออกมาเป็น2บวก 2r ส่วนด้วยรูท3อันนี้คือกระจายเข้าไปแล้วนะ หน่วยเป็นเซนติเมตร นะครับ ทีนี้พี่ก็บอกว่าอ่ะได้ OC ออกมาแล้วแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าต้องเอาไปรวมกับอะไร รวมกับ r รวมกับ2ถูกไหมนี่นะรวมกับ r รวมกับ รวมกับ r รวมกับ2แล้วเนี่ยรวมกับ OC จะได้30เซน พี่ก็บอกว่า อ้าวทีหมดเฉย อ่ะอ้าวเอาเพิ่มเป็นหน้าเดิมอีกอ่ะไม่เป็นไร นวัตกรรม เพิ่มหน้าไหนไม่รู้ทำไม่เป็น ลืม อ่ะทำอย่างนี้แน่ๆเลยอ่ะเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพี่ พี่ได้ OC ออกมาเป็นเท่านี้ใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้ก็โอ้เคว้งเลย อ่ะ รัศมีอันใหญ่นะครับคือ30เซนติเมตรใช่ไหม นี่ไง ทั้งหมดเนี้ยจากจุดศูนย์กลางลากลงมาถึงปลายเนี่ยคือ30เห็นไหมมันก็รวม OC รวม R รวม2ถูกไหมครับพี่ก็บอกว่าโอเค ได้แล้วพี่ก็บอกว่า มันจะเท่ากับ OC คือ2บวก 2R ส่วนรูท3ใช่ไหมบวกกับ R แล้วก็บวกกับ2อ่ะใช่ไหมพี่ก็คูณรูท3ทั้งสมการเป็น30รูท3เท่ากับ2บวก 2R บวกรูท 3R บวก2รูท3ถามว่าพี่ทำไมถึงคูณรูท3ทั้งสมการเพื่อกำจัดส่วนรูท3ที่อยู่ตรงนี้ไง แล้วเนี่ยเห็นไหมก็ ย้ายข้างไปเอาบวก2รูท3ย้ายไปลบเป็น28รูท3เอา2ย้ายไปลบเป็นลบ2เท่ากับ 2r บวกรูท 3r อ่ะพี่ก็จะได้28รูท3ลบ2ดึง r ออกมาเหลือ2บวกรูท3ใช่ไหม ดังนั้น r จะเท่ากับ28รูท3ลบ2ส่วนด้วย2บวกรูท3อันนี้แหละคำตอบ นะสุดท้ายก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ประมาณ 12.459 เซนติเมตรแต่กลับไปดูโจทย์เขาบอกว่าไงตอบในรูปทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นตอบอะไร r มีค่าประมาณ 12.46 เซนติเมตรปัดขึ้นนะครับ ตอบ รัศมี ของไอช่องปากหม้อเนี่ยหรือรัศมีตัวเล็กเนี่ยเพราะเขาถามรัศมีของไอปากหม้อใช่ไหม ก็คือ ไอรัศมีอันเล็กอันเนี้ย ถูกปะ ประมาณนั้นตอบ 12.46 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคก็อันนี้ก็ต้องดูรูปนิดนึงเพราะรูปมันค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องเซนทรอยมีความรู้เรื่องมุมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆดูไปนะไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าข้อนี้ตอบ 12.46 นะก็สามารถกลับไปย้อนดูฟังซ้ำๆได้นะ ระยะไม่ใช่พูดว่าอะไรนะลืม อ่ะอันนี้แหละอันนี้ก็เป็นวิธีทำที่ค่อนข้างจะละเอียดแล้วเนอะก็อย่างที่บอกแหละรัศมีใหญ่คือ30องศาไม่ใช่30องศา30เซนติเมตร แล้วเนี่ยก็รวมๆกันไป OC บวกรัศมีบวก2เห็นไหมอันนี้ก็คือวิธีการตั้งสมการ เพื่อหาตัวแปรที่เราต้องการแค่นั้นเองนะครับอ่ะดังนั้นแบบฝึกหัดท้ายบทบทนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้และบทนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีความรู้เรื่องไหนที่ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจ เชื่อพี่นะคะ